เจดีย์นี้เป็นเจดีย์ที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เริ่มเลยตั้งแต่ยุคที่ทาง หลวงพ่อใหญ่ ศึกษาธรรมะอยู่ที่ทางกรุงเทพแล้วก็ สมเด็จพระราชินี ในรัชกาลที่เก้า ได้มอบ พระบรมสารีริกธาตุ ถวายไว้ในยุคนู้นนานแล้ว เก้าองค์ประมาณนั้น นั่นเริ่มต้นและต่อมาก็ได้พระบรมสารีริกธาตุจากจุดต่างๆค่อนข้างหลายที่ จากศรีลังกาบ้างพม่าบ้างแล้วก็จากในไทยเรา ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็เป็นที่สักการะบูชาแต่มาระยะหลังก็ <coughs> อย่างที่เราเห็นเนี่ยทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ก็ได้โอกาสที่เราจะได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชากัน ก็ ในวันนี้ก็เลยเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นที่เราจะมาทำความสะอาดกัน
ขอเชิญชวนนะคะ ใครก็ตามชักชวนเพื่อนฝูงกันมาว่าเรามาร่วมบูชาบูรณะพระเจดีย์แล้วเนี่ยคือพระบรมสารีริกธาตุที่ท่านอยู่ตรงนี้อยากให้เราไม่ทิ้งไม่ละเลย ถ้าใครผ่านไปผ่านมา อยากให้เป็นที่รู้จัก อยากให้คนที่เข้ามาได้ ได้มีโอกาสเข้ามาสักการะ ได้เข้ามาระลึกพุทธคุณ ได้ซาบซึ้งแล้วได้นำพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีเสียสละเพื่อพวกเรา นำธรรมสั่งสอนพวกเราให้เราได้เข้าใจได้รู้ถึงความจริงของกระแสชีวิต เพื่อนำพาให้เราพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ก็อยากจะ อยากจะเชิญชวนให้เราเข้ามาให้เข้าถึงธรรมนะคะ
ในขณะที่เราไปทำความสะอาดก็ทำด้วยใจที่นอบน้อมเคารพแล้วก็บูชาพระพุทธเจ้า ทีนี้การบูชาการเคารพนอบน้อมพระพุทธเจ้าด้วยการถวายบูชาไม่ว่าจะเป็นการมาปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาด ตลอดถึงกราบไหว้ทั้งหลายเหล่านี้ถือว่าเป็นการอุปถากพระพุทธเจ้าด้วย เราทำสิ่งที่สกปรกที่ติดอยู่ในเจดีย์นี้ให้ออกก็เป็นการชำระล้างนะสิ่งที่ไม่สะอาด ออกเพื่อจะให้เป็นสถานที่เป็นรมณียสถานเป็นสถานที่น่าสักการะบูชาและทำสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้านั้นให้สะอาดให้สวยสดงดงาม เป็นสถานที่ที่หมู่มนุษย์เทวดาทั้งหลายมาเห็นแล้วก็จะได้นอบน้อมแล้วก็บูชา เป็นสิ่งที่ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เรามาทำสถานที่ตรงนี้ เพื่อจะได้ให้หมู่พุทธบริษัททั้งหลายมีภิกษุเป็นต้นได้มาเห็นแล้วเนี่ยได้เกิดความ นอบน้อมแล้วก็เกิดความเลื่อมใส ทำใจให้เกิดความศรัทธาเชื่อมั่นในคุณของพระพุทธเจ้าเป็นต้น มาณที่ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะได้ความสุข โดยเฉพาะได้ความเชื่อมั่นได้ความเพียรได้สติได้สมาธิแล้วก็ได้ปัญญา ก็คือได้ความสมหวังนั่นเอง วันนี้เรามาสร้างเหตุแห่งความสมหวังกัน ในบรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลายโดยส่วนใหญ่ก็คือ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความผิดหวัง เราปรารถนาสิ่งใดแล้วมันไม่ได้ไม่ได้สิ่งนั้นมันเป็นความทุกข์ ถ้าเจาะลงไปถึงความเป็นไปของกระแสชีวิตก็คือความแก่เนี่ยเราไม่ปรารถนา ความเจ็บเอ่ยความ ความตายเอ่ยความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจเนี่ย ตลอดถึงความเกิดที่ต้องต้องประสบกับมหันตภัยคือ ชาติภัยชราภัยพยาธิภัยมรณะภัย เนี่ยเราปราเราไม่ปรารถนาความผิดหวังความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความผิดหวังของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นเรามาวันนี้เรามาสร้างเหตุแห่งความสมหวังกัน ด้วยเหตุปัจจัยที่เรามาทำกันในวันนี้จะได้เป็นปัจจัยแก่การที่จะทำให้เราพ้นจากความโศก พ้นจากความร่ำไรลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจความผิดหวัง เนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นผู้พ้นแล้วจากความโศก พ้นแล้วจากความ บ่นเพ้อพ้นแล้วจากปริเทวะทุกขโทมนัสสะอุปายาสพระพุทธเจ้าพ้นแล้วจากชาติภัยชราธิภัย แล้วก็ มรณะภัยเป็นต้น พระพุทธเจ้าพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายพ้นจากความโศกความร่ำไรลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจ พ้นจากความผิดหวังทั้งหมดทั้งสิ้น เชื่อมั่นว่าพวกเราทั้งหลายมาสักการะมาบูชาแล้วก็มานอบน้อมตลอดถึงมาถวาย การบูชาพระพุทธเจ้าโดยการปัดกวาดทำความสะอาดเช็ดถูบูรณะปฏิสังขรณ์ใครมีกำลังกายใช้กำลังกาย กำลังวาจาก็ใช้กำลังวาจากำลังใจก็ใช้กำลังใจกำลังปัญญาก็ใช้กำลังปัญญาในการร่วมแรงร่วมใจสมัครสมานสามัคคี กลมกลืนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นการเชื่อมประสาน ฉะนั้นในขณะที่เราสักการะบูชาหรือมาทำความสะอาดเนี่ยเราต้องใช้ทั้งสามทางทั้งกายกรรม ทั้งวจีกรรมโดยเฉพาะมโนกรรมสำคัญที่สุดก็คือตัวมโนกรรม ซึ่งจะเป็นแรงขับเคลื่อนในการที่จะทำใจของเราให้เป็นไปกับกุศล ทำปัญญาให้เกิดขึ้นนั้นทุกกิจกรรมในการกระทำขอให้ท่านทั้งหลายเจริญสติ เจริญความเพียรแล้วก็เจริญปัญญาในการทำ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นการเดินสติปัฏฐานนะ ก็หมายความว่าใช้สติให้แข็งแรงและมั่นคงในการกำหนดหมายในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ใช้ความเพียรที่สร้างสรรค์ใช้สัมปชัญญะคือปัญญานั่นแหละในการรู้รู้ประโยชน์ ว่าการมาทำความสะอาดพระเจดีย์เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ก็เป็น ทำให้สถานที่ตรงนี้ งดงามสะอาดแล้วก็ร่มรื่นอันนี้เป็นประโยชน์ภายนอก ประโยชน์ภายในที่เราท่านทั้งหลายพึงได้ก็คือได้สติที่มีกำลังแรงเพิ่มขึ้นกำจัดความฟั่นเฟือนเลือนหลง ได้ความกล้ากล้าอาถรรพ์กำจัดความหดหู่ท้อแท้ ได้ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในการที่จะประกอบกิจกรรมเหล่านี้ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีแล้วก็ทำใจของตนเองให้สว่าง จะได้ไม่มืดบอด สรุปก็คือได้ทั้งความเชื่อมั่นกำจัดความไม่เชื่อมั่น ได้ทั้งความเพียรกำจัดความเกียจค้านได้ทั้งสติกำจัดความเลอะเลือนฟั่นเฟือนเลือนหลงได้ทั้งสมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิต แล้วก็ได้ทั้งปัญญาคือความรู้ความเข้าใจ ไอ้ตรงนี้คือเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็ขับเน้นตัวประโยชน์เหล่านี้ให้เป็นสปายะก็คือให้ได้ติดต่อและต่อเนื่อง แล้วก็เราในขณะที่มาทำความสะอาดให้ท่านทั้งหลายเจริญพุทธคุณ ในใจให้นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แม้เพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลส ทำเหมือนกันกับสุเมธาดาบส ที่เก็บเม็ดกรวดเม็ดหินเม็ดทรายหรือดินทั้งหลายมาถมท้องร่อง แล้วปากก็อุทานว่าพุทโธ พุทโธพุทโธ นะ คืออุทานถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ประการเป็นต้นเหล่านี้เรา มาสักการะบูชามาถวายความเคารพนอบน้อมพระพุทธเจ้าขอให้เราได้ เป็นปัจจัยแก่เราท่านทั้งหลายได้แทงตลอดอริยสัจตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นด้วย ฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดความ นอบน้อมแล้วก็กระทำกิจกรรมเหล่านี้ด้วยความเคารพด้วยการบูชา แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทั้งหลายเก็บบุญที่ตรงนี้เป็นที่เก็บบุญเม็ดหินเม็ดกรวดเม็ดทรายทั้งหลายที่ท่านมาช่วยกันขัดช่วยกันถูช่วยกันทำไปท่านมาประกอบบุญประกอบกุศลกัน